ที่สมุยด้วยมาเปรียบเทียบกันนะคะ ก็ได้มีการเพิ่มให้ว่าวัตถุประสงค์อันแรกก็คือ มีการจัดหารายได้ อันที่สองสร้างระบบกลไก ทางการเงินอาจารย์เติมไปว่าที่มีการกำกับกิจการที่ดีด้วย มีความโปร่งใสด้วยนะคะ ข้อที่สามก็คือบริหารสินทรัพย์เรามีสินทรัพย์เยอะมากนะคะ ต้องมีการบริหารสินทรัพย์อย่างมืออาชีพ ข้อที่สี่วัตถุประสงค์ข้อที่สี่ก็คือบริหารจัดการค่าใช้จ่ายให้มีประสิทธิภาพ เราหารายได้มาแล้วต้องดูแลค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ทีนี้มาดูเป้าหมาย ก็เลยเพิ่มให้อีกสองเป้าหมายจากเป้าหมายเดิมนี้ก็คือนะคะมีการบริหารการทางการเงินที่นำไปสู่การพึ่งพาตัวเอง ความว่าบริหารทางการเงิน ถ้าตีความทางหลักการเงินแล้วก็คือต้องบริหารแหล่งที่มาและใช้ไปของเงิน เราจะหาเงินจากไหนเราจะใช้เงินไปที่ใด นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือดูทั้งสองด้าน เป้าหมายที่สองก็คือบริหารและกลไกการจัดการการเงิน หนึ่งจุดสาม อาจารย์ก็เลยมีเพิ่มให้ตามสมุย สมุยบอกว่าเรามีสินทรัพย์ต้องมีการบริหารสินทรัพย์ให้มีผลตอบแทนและผลประโยชน์ที่เหมาะสมนะคะ และมีข้อหนึ่งที่เขียนว่าจะลดค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภคอะไรต่ออะไร ก็เลยมีเป้าหมายที่สี่ให้มีการควบคุมลดค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือดูทางด้านนี้ พอจากอันนี้อาจารย์ก็มาดูที่ว่าเอ๊ะมันเชื่อมโยงกันไหมวัตถุประสงค์กับเป้าหมาย และจากวัตถุประสงค์เป้าหมายไปสู่ตัวชี้วัดไหม นะคะ อันนี้ก็คือมีความเชื่อมโยงกัน เข้าไปสู่ตัวชี้วัดว่าต้องการรายได้เท่าไหร่ สองพัน ล้านนะคะ เฉลี่ยแล้วก็คืออีก สิบ ปีข้างหน้าปีละ สองร้อย ล้าน ทำได้ไหม สองร้อย ล้านมาจากที่ใดบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีเป้าหมาย หนึ่งจุดสาม บริหารสินทรัพย์ ก็เลยวัดที่เบอร์สองเนี่ยว่า อาร์ เอ อาร์ ไอ จากการลงทุนเป็นเท่าไหร่ นะคะ <coughs> ทีนี้มาดูถัดไปก็คือทางด้านเป้าหมายบริหารจัดการการเงินนะคะ ก็มีทางด้านบริหารจัดการการเงินก็มีการเพิ่มรายได้จากแหล่งต่างๆ อาจารย์ก็เลยเพิ่มกลยุทธ์ว่านอกจากเพิ่มรายได้แล้ว เอาเงินมาแล้วต้องมีการวางแผนการลงทุนที่เหมาะสมด้วย ทั้งระยะสั้นระยะยาวนะคะ ว่าเราดูที่ว่าเราระยะสั้นมีเงินสภาพคล่องเยอะๆแบบนี้จะเงินไปลงทุนอะไร ที่ก่อให้เกิดรายได้และมีความเสี่ยงที่ทนได้ ระยะยาวเราต้องมีการทำ cash flow statement ออกมา เพื่อดูที่ว่าถ้าเงินถือไว้ระยะยาวเนี้ยควรจะไปลงทุนอะไรบ้าง อันนี้ก็คือทางด้านการเงินนะคะ
ค่ะการการเอาเงินที่มีอยู่ไปลงทุนนะคะดิฉันไม่ทราบว่าเราทำอะไรบ้างแต่ที่จุฬาเนี่ย <coughs> เราพยายามที่จะอะไรคะผลักดันตรงนี้มานานนะคะมันไม่ใช่เพียงแต่ว่าเอาไปฝากแบงค์นะคะดอกเบี้ยไม่คุ้มกับเงินเฟ้อ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้จุฬาเนี่ยเราก็มีการรวบรวมกันแล้วก็ไปจัดเป็นการลงทุนนะคะถ้ายังไงก็ก็ไปขอดูงานก็ได้อะไรประมาณนั้น เนี่ยนะคะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยยังนึกเลยว่าเอ้ยถ้างั้นเรามาทำไมไม่ pool resource กันระหว่างอะไรคะสถาบันการศึกษาอะไรแบบนี้มันก็จะได้เป็นเงินทุนที่ที่มากขึ้นอะไรอย่างนั้นนะคะ
ตอนนี้มีอำนาจต่อรองกับบริษัททางด้านจัดการการลงทุนนะคะ
จริงๆใช่ค่ะเพราะจริงๆแล้วอย่าง ต่างประเทศอย่างเงี้ยที่มันเจ๊งพังกันก็ pension fund อะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนั้นน่ะนะจริงๆแล้ว fund ของสถาบันการศึกษานี่มันก็มันก็มีอยู่ไม่น้อยเลยแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ทางด้านการเงินก็เลยมีมาตรการบริหารจัดการการเงินแบบมืออาชีพนะคะพวกนี้ก็เป็นโครงการไปอาจจะมีต้องไปทำอีกเพิ่มเติมอีกเยอะเหมือนกันนะคะทางด้านการเงินนะคะให้ครบทุกทั้งหมดสี่เป้าหมาย
และแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคือเราเนี่ยพยายามไปดูงานของของการเงินเนี่ยนะคะจริงๆ alumni เนี่ยอย่างที่บอกมาว่าจะ plan ว่าจะจ่ายทั้งบัตรเครดิตหรืออะไรเงี้ยนะคะแต่พอ alumni อายุเยอะซึ่งเราเป็นเยอะมากเลย aging เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆในต่างประเทศเนี่ยเขาทำ tax plan ให้เลย นะแล้วก็ไม่เขาไม่เรียก tax plan นะเขาเรียกว่า financial plan เลยนะสำหรับ alumni นะคนสำคัญสำคัญหรือว่าโดยทั่วๆไปนะคะแล้วก็จะบอกว่าถ้ามาแต่ละปีนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะ ให้เงิน
เพิ่มเติมนะคะถ้าเราให้ผลงานวิจัยตีพิมพ์แบบนี้มันใช้เวลายาวนานอาจารย์ว่าไม่มี step แรกก่อนหรอว่าให้ไปนำเสนอในที่ประชุมทางวิชาการจะได้มีแบบให้กำลังใจอาจารย์ที่ยังเพราะกว่าจะตีพิมพ์ต้องรีวิวกันแก้ไขกันเยอะแยะนะคะทีนี้ ตามมาตรฐานสกอเนี่ยเราจะมีเป้าหมายไหมว่าถ้าใครได้ตีพิมพ์ที่มี Impact Factor เยอะๆจะมีเงินรางวัลให้หรือว่ามีอะไรให้นะคะเพราะว่าถ้าเป็นแบบตีพิมพ์จะได้ international ที่อาจารย์ว่าไว้ที่คณะบัญชีนี้ใครได้ตีพิมพ์ที่มี Impact Factor เยอะให้สองแสนไปเลยของเราอาจจะให้เท่าไหร่ก็ได้นะคะ <coughs> ทีนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะผลักดันเพราะอาจารย์อยู่คณะกรรมการกำหนดตำแหน่งทางวิชาการด้วยอยากจะฝากตัวนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่งได้ไหมดำเนินงานวิจัยต่ออาจารย์ต่อสองปี <laughs> ตั้งเป้าไว้ต้องมีหนึ่งเรื่อง <laughs> อะไรแบบนี้มีเคไวตัวนี้นิดหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์ไม่ผลิตผลงานขอตำแหน่งทางวิชาการนะคะ และอาจารย์ก็เลยเพิ่มอีกอันหนึ่งว่าดำเนินงานวิจัยที่นำไปขอตำแหน่งทางวิชาการทำและต้องขอได้ด้วยนะคะเมื่อเร็วๆนี้อาจารย์ไปประชุมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งหนึ่งอาจารย์สามท่านเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยมาขอผลงานทางวิชาการโดนตกทั้งสามท่านเลยเพราะว่า methodology ในวิจัยนี้แค่เขียน sampling design ผิดหน่อยอาจารย์ที่ reviewer นี่ให้ตกไปเลยอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คืออยากจะให้ดูอันนี้ด้วยว่าผลงานวิจัยของเรานี้สามารถนำไปขอตำแหน่งทางวิชาการด้วย ทีนี้อีกอันหนึ่งอาจารย์ยังมองไม่ค่อยเห็นว่าเราหน้าที่จะไปขอทุนวิจัยจากภายนอกเพิ่มขึ้นนะวช สกว สวทช อะไรแบบนี้เราพยายามที่จะทำนะคะกลยุทธ์ในการที่ไปได้ทุนจากแหล่งผู้นี้เชิญอาจารย์สิทธิพรมาพูดหรือว่าอะไรจะได้เข้าเป็นที่รู้จักกันนะคะจะได้ทำทางด้านนี้ อ่าทีนี้ก็คือโอเคนะคะโครงการเพิ่มน้ำหนักคะแนนวิจัยในการเลื่อนประเมินขั้นเงินเดือนก็คือการได้ตำแหน่งวิชาการหรือเปล่าคะ การประเมินขั้นเงินเดือนแต่ละขั้นเนี่ยหรือว่าคนละอย่างกัน นะคะทีนี้ถ้าได้ตำแหน่งทางวิชาการผอสอเนี่ยได้มีการ double ให้ไหมที่เนี่ย ที่จุฬามีการ double ให้สมมติให้ ห้าพันสี่ร้อย ถ้าได้ผอสอจุฬาจ่ายเพิ่มอีก ห้าพันสี่ร้อย เป็นแล้วหมื่นกว่าที่นี้ไม่มีใช่ไหมคะ ได้อย่างเดียวนะคะ ถ้าไปการนำวิจัยไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์โอเคเลยนะคะที่จะไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ทีนี้อาจารย์ถามว่าการนำวิจัยประโยชน์เพื่อสังคมตัวนี้วัดยากมาก คุณภาพชีวิตของคนในสังคมเนี่ย เนาะว่างานวิจัยไปแล้วทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นอาจารย์ก็เลยวัดที่เป็นอินพุตไปก่อนว่าจำนวนชุมชนที่นำผลงานวิจัยไปใช้หรือว่าจำนวนครัวเรือนจำนวนผู้ประกอบการที่นำงานวิจัยนี้ไปใช้ประโยชน์เพราะถ้าจะไปวัดทางด้านคุณภาพชีวิตอาจจะวัดยาก นะคะทีนี้ เราจะตั้ง business unit อันนี้อาจารย์ก็เลยถามว่าเพื่อ สำหรับสังคมอย่างเดียวหรือว่าเพื่อพาณิชย์ด้วย unit อันนี้ ทั้งอย่างเพราะนี่ก็คือมันไม่ได้อยู่ภายใต้ under นี้อย่างเดียวต้องดูแลทั้งคู่นะคะ โอเคทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ทำวารสารงานวิจัยแล้วเดี๋ยวพวกเราไปตีพิมพ์ในของเราเองต้องไปดูกฎเกณฑ์ของการเป็น journal ที่ได้รับการยอมรับด้วยนะคะต้องมีรีวิวเวอร์เป็นยังไงต้องอะไรยังไงตีพิมพ์ปีละกี่ฉบับดูตัวนี้ด้วยค่ะโอเคนอกนั้นก็โอเค ทีนี้กลุ่มถัดไปกลุ่ม
มีการ <coughs> บ่มเพาะนักวิจัย เนี่ยนะคะฟังแล้วไม่ค่อยแน่ใจนักว่าจะอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยหรือเปล่านะการเอาไปบ่มเพาะที่เมืองนอกคงยากนะคะมันแพงก็บ่มกันตอนที่ไปเรียนปริญญาเอกมานี่แหละค่ะนะคะพอมาถึงแล้วเนี่ยอยากจะฝากว่าบ่มเพาะในในประเทศเราที่ที่สถาบันของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญด้วย
การทำงานระดับภูมิภาคอาเซียนและสากล สองคือมุ่งสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีลักษณะพึงประสงค์นะคะ เป้าหมายนะคะ เป้าหมายจะมีทั้งหมดเนี่ยสิบเป้าหมาย เนื่องจากว่าบัณฑิตที่พึงประสงค์เรามีแปดคุณลักษณะนะคะ อันที่หนึ่งมุ่งส่งเสริมให้นักศึกษามีความรู้ด้านทฤษฎีเชี่ยวชาญปฏิบัติ สองมุ่งส่งเสริมให้นักศึกษามีความคิดสร้างสรรค์ สามมุ่งส่งเสริมให้นักศึกษามีคุณธรรมจริยธรรม สี่มุ่งส่งเสริมให้นักศึกษามีความเป็นไทย ห้ามุ่งส่งเสริมให้นักศึกษามีความภูมิใจในสถาบัน หกมุ่งส่งเสริมให้นักศึกษา
มองนะคะว่าเด็กที่เข้าไปทำงานใน หน่วยงานเอกชนแล้วมีโอกาสคอร์รัปชันมากที่สุดคือเด็กจบคณะบัญชี จากทุกสถาบัน เพราะอยู่ใกล้กับเงินของคนอื่นอะแล้วเราจะทำยังไงเหรอเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเส้นจริยธรรมของลูกศิษย์เราเนี่ยให้แข็งแกร่ง ดังนั้นเนี่ยก็เสนอเป็นวิชาบังคับทั้งปริญญาตรีและโทนะคะ ตอนเป็นหัวหน้าภาคก็ดันเต็มที่นะคะ ก็ได้เป็นวิชาบังคับนะพออะไรคะหมดเวรกรรมที่เป็นหัวหน้าภาคแค่เทอมมาสี่ปีเนี่ยนะคะ ออกไปปุ๊บเนี่ยนะคะเขาก็เอาออกจากอะไรคะวิชาบังคับทันทีเหมือนกันนะเด็กก็เรียกร้องที่จะเรียน ก็มาบอกว่าพี่ก็สอนสอนสิบอกว่าเราก็นึกเขาบอกว่าปลดจากวิชาบังคับมาอยู่วิชาเลือกพี่อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็คือเขาก็ไม่ได้มีความละเอียดนะคะมันก็หายไปเลยลบจากวิชาบังคับเนี่ยก็บอกว่างั้นพี่ก็สอนในวิชา seminar สิบอกว่าอาจารย์พี่สติยังดีอยู่ยังไม่บ้าไป นะวิชา seminar มันก็มี cost resolution อย่างไม่เกี่ยวกับจริยธรรมของพี่แล้วจะพี่จะสอนจริยธรรมบ้าไปป่ะพี่ไม่บ้านะคะก็บอกเขาอย่างนั้นเนี่ยนะคะเพราะเราปฏิบัติด้วย <laughs> นะคะอันนี้ก็เป็น
อาจารย์ที่เขา defend ว่าไม่ให้อาจารย์พระประจงสอนเพราะว่าเปิดวิชาจริยธรรมแล้วเกิดได้เด็กได้ดีแบบนี้ใครอยากจะรับเด็กคนนั้นว่าได้เกรดดีวิชานี้จะรับเด็ก เอ บี เพราะฉะนั้นก็เลยบอกทำยังไงที่จะบอกว่าโอเคจะเปลี่ยนชื่อวิชาไหมอะไรแต่อะไรเงี้ยนะคะก็คือประเด็นที่เราไปคิดต่อไปกันแล้วกันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งซึ่งจริงๆก็เลยบอกกับเขาตอนที่เราจะ defend อันนี้เขาถามเลยพี่ลูกศิษย์นะคะนะเขาอยู่ภาคการเงินเนี่ยนะคะเขาบอกว่าพี่การันตีได้ไหมว่าเด็กที่เรียนวิชาจริยธรรมของพี่แล้วจะไปประกอบอาชีพธุรกิจอย่างมีจริยธรรม โอ้บอกหนูหนูต้องเป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านเลยนะ นะหนูไปอย่างนี้เลยนะลูกแบบโอ้โหแบบ ปัญหาคำคำถามซักค้านของหนูเนี่ยสุดยอดเลยนะถ้าไม่ตอบไม่ดีนะตกมาตายไปเลยไม่ต้องเปิดวิชานี้ก็เลยบอกพี่ยังไม่ตอบนะคะก็เลยไปสามถามพี่สาวอาจารย์พรก่อนค่ะเพราะว่าเป็นซี้กันบอกว่าหนูขาหนูสอนเอ่อ marketing นะคะเรียนสนุกนั่งลุกสบายครูสอนตลกเด็กตกอาจจะตกกันมากมายเนี่ยเด็กได้ A วิชา marketing เนี่ยหนูการันตีได้ไหมคะว่าไปออก Product แล้ว success นะคะนี่แฟนเราก็บอกว่าไม่ได้หรอกค่ะมันจะการันตีได้ยังไงก็บอกว่าเช่นเดียวกันเลยค่ะหนูก็เหมือนกันสอนไฟแนนซ์ซึ่งยากเนาะนะเด็กได้ A finance เนี่ยหนูการันตีได้ไหมว่าไปทำธุรกิจแล้วไม่ขาดทุนตรงนั้นง่ายกว่าที่จะให้พี่การันตีได้ว่าเด็กที่เรียนวิชานี้แล้วจะไปทำธุรกิจอย่างมีจริยธรรมและพี่ไม่ได้คิดแค่นี้นะคะระหว่างครอบครัวสอนมายังไงเราสอนที่โรงเรียนยังไงที่บริษัททำยังไงเนี่ยสามตัวนี้อะไรมีผลในการมีจริยธรรมของเด็กมากที่สุด ครอบครัวค่ะ น้อยที่สุดก็คือครูสอนยังไง
ครับก็คือหนึ่ง การบริหารจัดการระบบโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้เป็นที่ยอมรับครับอันที่สองก็คือการพัฒนาระบบสารสนเทศ ที่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดเรามีอยู่ด้วยกัน สิบห้า ตัวชี้วัดด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ ระดับความพึงพอใจของผู้ใช้อาคารสถานที่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็รวมไปถึง stakeholder ด้วยนะครับ รายการที่สองคือระดับความพึงพอใจของผู้มีส่วนได้เสียนะครับ ที่มีต่อการใส่ใจสิ่งแวดล้อมและความร่มรื่นภายในมหาวิทยาลัย อันที่สามนะครับก็คือ ระดับความพึงพอใจของผู้ใช้หรือผู้มีส่วนได้เสียนะครับ
คณะกับมหาวิทยาลัยว่าการเติบโตของมหาวิทยาลัยของหลักสูตรนี้เป็นยังไง นะคะ เพราะถ้าจะมีหลักสูตรใหม่ต้องการ qualification ของอาจารย์แบบนู้นแบบนี้ หรือว่าจะมีศูนย์นู่นศูนย์นี้ก็ต้องการสายปฏิบัติการสายไม่ใช่วิชาการเนี้ยต้องการเท่าไหร่ก็คือต้องมี manpower planning ระยะ สิบ ปีข้างหน้า ว่าเราต้องการกำลังคนอย่างไรใน สิบ ปีข้างหน้านะคะ เพื่อเราจะได้วางแผนกำลังคนได้ ทีนี้ถัดไปก็คือ ถ้าอาจารย์ดูแล้วเรามีเฉพาะ เอช อาร์ ดี เยอะ ก็คือดูทางด้านพัฒนาคนไม่ว่าทางด้านภาษาอังกฤษเทคโนโลยีนะคะ ทีนี้โครงการต่างๆฝึกอบรมเอ่ยอะไรเอ่ยอาจารย์ก็เห็นตัวอย่างบางองค์กรอย่างเช่น ส่งเสริมให้ไปเรียนภาษาอังกฤษอยู่อยากจะเรียนที่ไหนไม่ต้องมาอบรมในคลาสรูมเจอหน้ากันและอายกันว่าพูดไม่ได้ เขาไปเรียนที่ไหนก็ได้ และถ้าเขาสอบ โทเฟิล ได้ โทอิค ได้ก็คือเอาค่าเรียนไป นะคะ ก็สามารถมีหลายรูปแบบอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ หรือว่าส่งเสริมให้อาจารย์สอนวิชาต่างๆเป็นภาษาอังกฤษ ใครสอนวิชาไหนเป็นภาษาอังกฤษที่คณะบัญชีให้ ห้าพัน บาท นะคะ สอนถ้าวิชา สิบหก วีคเนี่ย สอนเป็นภาษาอังกฤษให้ ห้าพันบาทมหาวิทยาลัย
ห้าพันบาทซึ่งซึ่งน้อยมากเลยนะคะแล้วมันไม่ได้เป็น incentive ใดๆทั้งสิ้นนะคะถ้าอาจารย์จะจะทำก็ต้องมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะแล้วก็
แต่นี่ก็คือเป็นวิธีการกระตุ้นอย่างหนึ่งอ่ะอาจารย์ที่จบมาจากต่างประเทศปริญญาโทปริญญาเอกอยากจะสอนภาษาอังกฤษแล้วก็
แล้วก็อะไรคะเอ่อจริงๆแล้วอาจารย์อาจารย์ยังบอกว่าไปสอบ โทเฟิล มาถ้าถ้าทำได้นะคะก็จะให้รางวัลถ้าเป็นเวียดนามเนี่ยอุ้ยหลายปีย้อนหลังไปเป็นสิบปีเลยนะคะเวียดนามบอกเลยเราจะต้องอะไรคะเข้ามาสู่ตรงอะไรคะโลกตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาเปิดประเทศขึ้นมาเนี่ยเขาบอกข้าราชการทุกคนต้องพัฒนาภาษาอังกฤษนะคะถ้าใครภาษาอังกฤษสอบไม่ผ่านตามเกณฑ์นั้นเนี่ยออกไปเลย
พัฒน์ประจง วัฒนศิลป์ไม่ทราบอาจารย์นั่งอยู่ตรงไหน อ๋อมาพอดีอาจารย์ครับนะ นะแล้วก็วิทยากรผู้ช่วยของราชมงคลทั้งสามท่านด้วยนะครับ เอ่อผมอยากจะถ่ายทอดความรู้สึกก่อนที่จะขอบคุณอาจารย์อย่างนี้ว่า ราชมงคลกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นเทคนิคกรุงเทพที่เรานั่งอยู่ บพิตรพิมุขมหาเมฆ แล้วก็ที่พระนครใต้เนี่ย ผมเชื่อครับว่าทั้งสามแห่งเนี่ยเรามีความผูกพันกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาอย่างยาวนานเลยนะครับ โดยเฉพาะที่เทคนิคนี้เทคนิคเทพนี้นะครับเรามี มูลนิธิท่านสนั่นสุมิตรซึ่งเป็นคุณพ่อของท่าน อดีตอธิการบดีท่านทัชชัยนะครับนายแพทย์ทัชชัยสุมิตรอยู่ที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมดำเนินอยู่ด้วยนะครับที่บพิตรพิมุขผมเชื่อครับว่า ไม่ว่าจะบริหารธุรกิจหรือว่าทางด้านภาษาเนี่ยหลายท่านเป็นศิษย์เก่าที่จุฬาลงกรณ์นะครับที่พระนครใต้ทางด้านอาหาร ผมก็เชื่อครับว่าเรามีความผูกพันกับจุฬาลงกรณ์อย่างยาวนานนะครับทราบว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยจะครบหนึ่งร้อยปี ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งท่านสรกิจคุณอัจฉราจันฉายก็เป็นหนึ่งในคณะทำงานที่จะต้องกำหนด วิสัยทัศน์ใช่ไหมครับ พันธกิจร้อยปีของจุฬาลงกรณ์นะครับผมจำถ้อยความนี้ได้แม่นเลยครับเพราะว่า มีโอกาส ได้เข้าไปร่วมศึกษาในจุฬาลงกรณ์เพียงช่วงสั้นๆแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ทั้งสองท่านด้วยในกลุ่มพลังแผ่นดินรุ่นที่หนึ่งนะครับซึ่งก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่เรียนอยู่ไม่ว่าจะเป็นท่านอดีตนายกชวน คุณหญิงสุดารัตน์นะครับท่านเสนาผมจำชื่อเต็มท่านไม่ได้นะครับแล้วก็อีกผู้หลักผู้ใหญ่เต็มไปหมดเลยนะครับรู้สึกประทับใจนะครับใน วิสัยทัศน์ของจุฬาลงกรณ์คือจะเป็นแหล่งความรู้และก็แหล่งอ้างอิงของแผ่นดิน จะเป็นผู้นำทางปัญญาเพื่อพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนผมท่องคำนี้ได้แม่นเลยนะครับเพราะว่า มีโอกาสได้เข้าไปศึกษาอยู่ในรั้วแห่งนั้นประมาณสักครึ่งปีนะครับ แล้วหนึ่งในพันธกิจ ห้าข้อของจุฬาเนี่ย ข้อหนึ่งผมยังจำได้เช่นเดียวกันก็คือ ถ่ายโอนความรู้สู่สาธารณะ เพื่อพัฒนาสังคมไทยอย่างยั่งยืนนะครับ ตรงนี้แหละครับวันนี้ที่เราได้รับความรู้จากอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์และก็วันนี้ผมเชื่อครับว่าไม่มีใครปฏิเสธเลยครับว่าเป็นองค์ความรู้นะครับแล้วก็เป็นที่อ้างอิงของแผ่นดินจริงๆนะครับ เราราชมงคลเทพ สิบปี นะครับ เป็นโอกาสดีนะครับที่ได้เรียนรู้จากมหาวิทยาลัย ที่เก่าแก่ของประเทศไทยคือจากจุฬาลงกรณ์นั้นหนึ่งร้อยปี ผมคิดว่าเราจะต้องเรียนรู้จากท่านไปอีกนานทีเดียวเลยนะครับนะ ในวันแรกที่เราเริ่มต้นกันพูดถึง เราจะวางวิสัยทัศน์สิบปีนะครับข้างหน้าว่าราชมงคลเทพจะเดินทางไปอย่างไรเราก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์สุธีรัตนนาคินซึ่งอยู่ในสภาวิชาการของเราด้วยนะครับ ซึ่งในวันนั้นก่อนที่จะดำเนินการเนี่ยเราก็ได้พูดถึงว่าเราคิดอย่างไรกับราชมงคลกรุงเทพในสิบปีข้างหน้านะครับ แล้วก็แอบเอาผลงาน บทความวิชาการนะครับที่ได้มีโอกาสไปเรียนหลังจากจบกลุ่มพลังแผ่นดินรุ่นหนึ่งเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปเรียนที่สถาบันวิทยาลัยป้องกันประเทศนะครับทางด้านความมั่นคงขั้นสูงหลายท่านก็คงจำกราฟอะไรเต็มไปหมดได้เลยนะครับนะ ซึ่งก็ไม่คาดหวังครับว่าผลงานชิ้นนี้ได้อันดับหนึ่งดีเด่นที่ไปจบหลักสูตรมาซึ่งก็เป็นผลพวงจากที่จบจากกลุ่มพลังแผ่นดินซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็มีศิษย์เก่ากลุ่มพลังแผ่นดินรุ่นหนึ่งเนี่ย สองท่านคือมีผมกับท่านอดีตปลัดกระทรวงนะมีทั้งหมดประมาณสัก เก้ารางวัล เราไปคว้ามาสี่รางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับก็กราบเรียนอาจารย์เป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ในเมื่อมีองค์กรที่รับรองว่าวันนั้นเนี่ยที่เอามาเสนอบทความนะครับได้รับรางวัลดีเด่นนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะที่ผมทำอยู่นะก็จะทำพิมพ์เผยแพร่กับพวกเราได้รับรู้ทุกคนว่าสิ่งที่เราคิดนั้นมันถูกทางนะครับ ว่าเราจะต้องเดินไปในทางของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์จะต้องเดินทางไปในอุตสาหกรรมอากาศยาน พลังงานสะอาดรวมถึงอาหารด้วยนะครับวันนั้นผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องฮาลาลที่เรามุ่งมั่นมากของคณบดีธัญนันท์นะครับ คิดว่าในโอกาสต่อไปหลังจากที่โครงการตกผลึกแล้วเนี่ยจะเป็นหนึ่งโครงการที่เราจะขับเคลื่อนอย่าง มุ่งมั่นนะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับถ้าเราไม่มี การจัดทำยุทธศาสตร์พันธกิจที่เรียนรู้จากท่านอาจารย์ทั้งสองเนี่ยผมคิดว่าเราคงไปได้ไม่ไกลนะครับตรงนี้แหละครับที่มหาวิทยาลัยเห็นความสำคัญ ในการจัดทำนะครับก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน เป็นการสัมมนาที่ น่าชื่นใจจริงๆนะครับที่ยังอยู่ตั้งแต่เช้าจรดเย็นนะครับแล้วก็สามวันยังไม่มีใครขาดเลยนะครับ สำคัญมากๆสำหรับสิบปีข้างหน้า สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยนะครับจะควบคู่ขนานไปกับ การสร้าง successor ซึ่งเราได้ประกาศชัดเจนแล้วว่าเรามุ่งมั่นจะทำ เตรียมอธิการบดีคนต่อไปเตรียมรองอธิการบดีคนต่อไป เตรียมคณบดีเตรียมหัวหน้าภาคนะครับเพราะว่าในอีกสิบปีข้างหน้าผมเชื่อครับว่าสังคมมันจะเปลี่ยนไปเร็วมากนะครับแล้วถ้าเกิดเรามีรอยต่อซึ่งเป็นช่วง จะต้องมาเรียนรู้งานกันใหม่นะครับอาจจะต้องมีปัญหาในเรื่องการสรรหาต่างๆเนี่ยนะครับก็จะยิ่งเป็นอุปสรรคฉะนั้นเราก็จะประกาศชัดๆครับว่า ยุทธศาสตร์พันธกิจทำควบคู่กับการที่จะสร้างคนที่จะมาดูแลยุทธศาสตร์กับพันธกิจที่ให้มันเกิดเป็นผลจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นความมุ่งมั่นของมหาวิทยาลัยนะครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราก็คงได้รับต้องได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเลยทั้งอาจารย์ผู้มีความรู้นะครับอย่างท่านสกิตติคุณท่านดรอัชรานะครับท่าน รองศาสตราจารย์ดรพันธ์จงวัฒนศิลป์นะครับแล้วก็รวมถึงท่านอื่นๆด้วยที่จะมาช่วยกันนะครับประมวลความคิดให้ตกผลึกให้ได้นะครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อนราชมงคลเทพของของเราต่อไปนะครับครับในนามของ คณะผู้บริหารคณาจารย์ทุกท่านนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับอยากให้พวกเราเนี่ยได้ตบมือขอบคุณอาจารย์ดังๆสักครั้งครับขอบคุณมากครับ ครับเชิญท่านรองอา